วันนี้คุณอวรันเราเหมือนกับเราจะมาลองชิมลางกันดูนะครับว่าหากว่ามีการเลือกตั้งแล้วบรรยากาศการเลือกตั้งนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ Thinkต่างการเมืองวันนี้นะคะจะพูดคุยถึงอาวุธสำคัญของคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะอย่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะได้เขียนขึ้นใหม่
ท่านบอกว่าคนสมัครรับเลือกตั้งมีเกียรติศักดิ์ไม่ทำทุจริตไม่ประพฤติไม่ถูกต้อง
ครับ
คนไปเลือก ก็เลือกโดยสุจริต
ครับ
เลือกคนที่ดีไม่ใช่เลือกเพราะเรารับเงินเข้ามา กรรมการการเลือกตั้งก็พิจารณาจากสิ่งที่เป็นจริง
ครับ
จากความถูกต้องไม่ได้พิจารณาจากอคติส่วนตน แค่คำคำนี้คำเดียวเนี่ยคือขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยมีคำว่าเกียรติศักดิ์มี integrity เนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ย มันไปรอดหมดนะครับการทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันก็จะลดลงจนกระทั่งถึงไม่มีเลย
นะครับ
ไม่เกิน 5 ปีแน่เราจะเห็นภาพที่มันเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่มันสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนจริงๆครับ เพราะว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เป็นของประชาชนนะโดยประชาชนและก็เพื่อประชาชน เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนมีสิทธิ์มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ ติดตามรายการ Think ต่างการเมืองทุกวันเสาร์เวลา 22:15 น.ทาง Bright TV ช่อง 20 และชมเทปรายการทุกวันอาทิตย์เวลา 9:30 น.ทาง Bright TV